คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มีแนวทางดีๆ แนวทางเด็ดๆ มาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆนะคะ อาจารย์สว่างเซียนบ้านนอกก็โทรมาแบ่งปัน ตัวเลขให้กับสมาชิกช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพราะว่าหลายเดือนที่แล้วนะคะแอดก็เคยนำเสนอตัวเลขของอาจารย์สว่างเซียนบ้านนอกมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าพักหลังๆก็ไม่ได้ตามอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจารย์ก็มีตัวเด็ดๆมาแบ่งปันนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาอาจารย์นะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ค่ะสวัสดีเช่นกันค่ะอาจารย์ เป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์สบายดีไหมคะ
สบายดีครับผมสบายดี
อ๋อค่ะค่ะแอดก็สบายดีเหมือนกันค่ะอาจารย์ก็หายไปนานเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ก็หยุดก็ติดงานไง มีงานไปนู่นไปนี่มีงาน
อ๋อค่ะอาจารย์
หน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ไป
ค่ะอาจารย์ วันนี้
ก็ที่แล้วถ้าโทรบอกก็น่าจะได้กินแบ่งรัฐบาลน่ะ36เม็ดเดียวเลยข้างล่างงวดที่แล้วน่ะ
โอ้ งวดที่แล้วอาจารย์ได้36เม็ดเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้ยน่าเสียดายนะอาจารย์น่าจะโทรมาแบ่งปัน FC บ้างเนาะอาจารย์เนาะ
เออ นี่แบ่งปันเสียเลยเป็นให้เป็นของขวัญปีใหม่ปี65เลย
อ๋อ ค่ะ
กินแบ่งรัฐบาล
ค่ะอาจารย์
ปีนี้อะไรก็จะดีๆขึ้นนะหลวงปู่ท่านเมตตาเพราะว่ามันเป็นนิมิตหลวงปู่ท่านบอกก็น่าจะมาแหละดูแล้วน่าจะมา
อ๋อ ค่ะอาจารย์
กินแบ่งรัฐบาลมันจะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างวันนี้
อ๋อ
มันจะเป็นเลขท้าย2ตัวไอ้รางวัลน่ะ
ค่ะอาจารย์
เป็นของรัฐบาลน่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
อันเนี้ย ก็ขอให้ช่อง FC ปี65ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันแล้วกันที่17เนี่ย
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์
ให้มี ตังค์เยอะ
จ้า
อันเนี้ยเอาปากกาเตรียมจดได้เลย
ค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
เป็นนิมิตหลวงปู่ท่านบอกว่าท่านย้ำมันเป็นเลขนิมิตของหลวงปู่ท่านบอกว่า94นะ
อ๋อ ลง
94
94
ใช่แต่ว่า9กับ6เลขตัวเดียวกันน่ะอาจจะเป็น64ก็เป็นไปได้คือเน้นเนี่ย94
94ค่ะ
ใช่6กับ9เลขตัวเดียวกัน
ค่ะ94เราก็กันไว้64ด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
64ตัวนั้นคือเลขตัวเดียวกันไงมาอย่างเงี้ยแต่9เอาหน่อยจะมาก็มา94อ่ะมา64ก็94 94ก็64เลขตัวเดียวกันไม่หนี
ค่ะอาจารย์
จะอยู่ในเนี่ยชุดของมันนี่แหละ แต่
อ๋อ
ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเพราะว่าจะมาคือ94ก็64นี่แหละสองตัวเนี่ยมา
อ๋อให้มาสองตัวใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับ
ให้มาสองเม็ดใช่ไหมคะ6 94กับ64นะคะ
ถูกต้อง
อ๋อค่ะ
นี่ก็สองเม็ดเลขตัวเดียวกันคือ94หลวงปู่ท่านย้ำเป็นนิมิตหลวงปู่ท่านบอก94
อ๋อเน้น 94นะอาจารย์เนาะ
ผมก็
เน้น94เนาะ
ใช่เน้น94ตัวสำรองคือ64เพราะเป็นเลขตัวเดียวกันไง
ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
ไปกลับก็แล้วกันไปกลับอ่ะ
ไปกลับด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
ไปตลาดต้องกลับด้วยนะไม่กลับแล้วโอ้โหหงายเลย
<laughs> หงายท้องเลยถ้าไม่กลับบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะอาจารย์
นานทีเลขนิมิตมันหายากเพราะว่า
อืม
ท่านจะบอกเลยท่านจะให้ยาวเลยทั้งปี9ช่วง9 เดือนท่านว่างั้น
ค่ะ คือนิมิตคือไอ้ปู่มาเข้าฝันบอกตัวเลขใช่ไหมคะ
เตรียมตัว ใช่ท่านบอกมาบอกเป็นนิมิตเลยเป็นนิมิตท่านมาบอกเลยโดยเฉพาะเลยอ่ะ
อืม ค่ะหลวงปู่สวงเนาะ
ใช่บารมีหลวงปู่แล้วท่านบอกท่านจะบอกประจำแหละ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายวันที่ 16หรือจะเอาวันที่15เลยอันนั้นเม็ดเดียวเลยข้างบน
ค่ะได้ค่ะอาจารย์น่าจะเป็น15นั่นแหละเพราะว่าจะได้ FC จะได้หาซื้อทันค่ะอาจารย์
ซื้อลอตเตอรี่เลยเม็ดเดียวหางเดียวหลวงปู่ท่านจะบอกวันที่15
ค่ะอันนี้จะเน้นล่างใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้เน้นข้างล่างเลย94 64เน้นล่างอย่างเดียวไม่ใช่ข้างบนเน้นข้างล่าง
ค่ะ
นะซื้อกินแบ่งรัฐบาลได้เลยสลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะช่วยรัฐบาล นั่นแหละมันจะมานี่แหละตัวคู่นี้แหละ
ค่ะอาจารย์เพราะว่าแค่เม็ดสองเม็ดเองเนาะแบบนี้แหละ FC ชอบค่ะไม่ต้องเลือกหลายตัวค่ะอาจารย์
แต่บนเนี่ย ข้างบนเนี่ยวันที่15เม็ดเดียวหางเดียวโดด
อ๋อค่ะอาจารย์
ๆงวดที่แล้วอ่ะนี่ก็เลขตัวเดียวแต่ว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเฉยๆหน่อย94กับ64ก็เลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
ถ้ามาก็มาตามนี่แหละตามเป้าเลยแหละ
อ๋อค่ะอาจารย์
นี่แหละเหมือนที่แล้ว36เม็ดเดียว
อุ้ยน่าเสียดายนะอาจารย์งวดที่ผ่านมา36เม็ดเดียวอาจารย์
ไม่สบายเราไม่ต้องเสียดายนี่วันนี้ก็เม็ดเดียวเหมือนกัน
อ๋อค่ะงวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะอาจารย์
ตัวนี้อ่ะ เฮงๆรวยๆใช่เข้า
ค่ะเพราะว่าถ้าน้อยชุดแบบนี้ FC ชอบค่ะอาจารย์
เม็ดเดียวหางเดียวจะซื้อง่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลน่ะ
ค่ะ
อันนี้งวดก่อนโน้น โอ้พวกลูกศิษย์เขาก็ได้เยอะอยู่
อ๋อค่ะอาจารย์
36เม็ดเดียว มันมีคนที่ได้อยู่เยอรมันก็เยอะเยอะ
อ๋อ งวดก่อนก็หลวงปู่มานิมิตฝันเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่หลวงปู่ท่านบอกเม็ดเดียว
อ๋อค่ะอาจารย์
นี่ก็เม็ดเดียวเหมือนกันท่านก็บอกเม็ดเดียวย้ำเลยนะเนี่ยย้ำย้ำเลยตัวนี้ท่านย้ำ
ค่ะ
นั่นแหละ คือถ้าหลวงปู่บอกแล้วจำได้ไหมที่ว่า50ตอนนั้นอ่ะที่เคยเกี่ยวที่เจอกันน่ะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์เนาะช่วงนั้นเลขของอาจารย์ก็เข้าปังๆเลย
ย้ำ ใช่ท่านย้ำเหมือนกันเลยนี่ตัวนี้ย้ำท่านหลวงปู่ท่านย้ำเลยนะย้ำเหมือนกันเลย
ค่ะ
คล้ายๆกันอันนี้ย้ำเลยนะ
อ๋อ
นั่นแหละ เบาหรอก
อ๋อ
ไม่แรงเท่าไหร่เบาอ่ะบอกนี่บอก 94
ค่ะ 94เม็ดเดียวเน้นๆเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่94เม็ดเดียวถ้ามันนั่นมา6กับ9ก็เลขตัวเดียวกันก็กลับหัวมันเป็น64 มีแค่นั้นแหละ
ค่ะรองก็ 64 ค่ะ
แต่หลวงปู่ย้ำ4หลวงปู่ย้ำ94
ค่ะ สาธุขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องเลยนะคะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องคือฉลองปีใหม่ปี65เลยอ่ะมาปังๆเฮงๆรวยๆน่ะ
ค่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ไม่โชคดีเลยค่ะอาจารย์
เจ็ด ได้มาโชคดีเลยปี65
<laughs>
ท่านจะ
จ้ะ
ให้ท่านจะบอก ยาวเลยปีทั้งปีเลยปีนี้ยาวทั้งปีเลยไม่มีหลุดด้วย
อ๋อค่ะ
ปี43อ่ะ15งวดติดกันปี43
อ๋อค่ะอาจารย์
นี่ก็เหมือนกันหลวงปู่จะให้15ครั้งติดกันเหมือนกัน
อ๋อ โอ้ยมาอาจารย์เห่าอะไรเนาะอาจารย์
หมาอยู่ข้างบ้าน
<laughs>
หมาเป๋าหมากระเป๋า
จ้ะมาเข้ากล้องด้วยค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
ไอ้ เบาหน่อยจะเห่าอะไรวะ
งวดนี้มั่นใจไหมคะอาจารย์
มั่นใจอะมั่นใจมั่นใจมั่นใจมาก
อ๋อค่ะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์
นั่นแหละ มันเดิมเดิม มันก็เหมือนว่า50น่ะเหมือนกันน่ะมันมั่นใจเหมือนกัน
อ๋อค่ะอาจารย์เนาะ
มัน 50 แต่มันมาอยู่แล้วเรียกมาอยู่แล้วไปหาซื้อ
อ๋อมั่นใจว่ามาแน่ๆแตกแน่ๆเนาะอาจารย์เนาะ
สลากกินแบ่ง แตกแน่แตกแน่
ค่ะก็ให้ FC ลองพิจารณาดูเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่า94เม็ดเดียวเน้นๆแล้วก็รองคือ6446เนาะ
ใช่ถูกต้อง
ค่ะถ้าชอบก็ตามอาจารย์ได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากันเนาะอาจารย์เนาะ
ถูกต้อง
ก็แล้วแต่ FC จะพิจารณาดูค่ะอาจารย์
นี่นาดู
ค่ะ
เดี๋ยววันที่15จะให้เม็ดเดียวเลยข้างบน
ค่ะ
เม็ดเดียวหาง่าย
ค่ะวันที่15เนาะอาจารย์เนาะ
ไลน์ ลองขึ้นไลน์เนี่ยถ้าขึ้นลองมีไลน์ของเราลองเอาเบอร์นี้ขึ้นเนี่ยเบอร์ของอาจารย์เนี่ยของเรามีไลน์ไปแล้ว
มีค่ะอาจารย์มีทั้งสองเครื่องเลยค่ะ
ได้ขึ้นไลน์เลยลองส่งไลน์มาเป็นส่งไลน์มาดิมันจะได้รู้ไง
ค่ะเดี๋ยวแอดจะค้นหาไลน์ของอาจารย์ค่ะเบอร์นี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เบอร์นี้แหละเบอร์นี้แหละเบอร์นี้แล้วก็มี 0898485477 2 เบอร์
อ๋อค่ะอาจารย์เดี๋ยวจะค้นหาดูค่ะอาจารย์
ลองจดอีกเบอร์หนึ่ง089จดไว้เบอร์อีกเบอร์หนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวก่อนอาจารย์ 0 8
89
9
848
8 4 8
5477
5 4 7 7อันนี้เบอร์ใหม่บ่อาจารย์
ใช่ อันนี้เบอร์เก่าเบอร์เก่าเบอร์นั้นถ้าไลน์ไปขึ้นตอนนั้นก็เบอร์นี้แหละไลน์จะขึ้น
อ๋อ
นั่นแหละ
ค่ะ
มาแน่
อ๋อมาแน่ๆเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ยมาแน่ๆเลยมั่นใจมากมาแน่นอนอ่ะมาไงก็ต้องมาอยู่แล้ว
อ๋อค่ะสาธุค่ะอาจารย์
ไม่หนีไม่หนีซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเราก็ไปหาดู
ขอให้รวยๆยกช่องไปเลยค่ะอาจารย์จะได้ดังๆค่ะอาจารย์
ช่องเลยอ่ะแต่ว่ามันมีช่องของเรา channel เรามีใครสองช่องของใครอันนั้นน่ะลืม
อ๋อมิว channel กับไอ้น้ำพุ channel แต่ว่าพักหลังเขาไม่ค่อยได้ มาทำคลิปแล้วค่ะ
อ๋อละออง channel ยังอยู่ยังยืนยังอยู่
<laughs> ค่ะ
อยู่ได้ยังยืนยาวขอให้ช่องละออง channel ไอ้คนตามติดตามเยอะๆนะ
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์
เฮงๆเลยได้ช่องปีใหม่ปี65
ค่ะ
ให้คนติดตามเยอะๆนั่นเลย
ค่ะ ให้อาจารย์อวยพรให้สมาชิกช่องหน่อยค่ะจะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะอาจารย์
นั่นแหละ ขอให้ ละออง channel สมาชิก ให้รวยๆปังๆทุกๆคนเด้อรวยๆยกช่องเลยอ่ะแบ่งปันอันเนี้ย
ค่ะ
แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนั่นแหละอย่างที่บอกมันเป็นนิมิตเลขนิมิตของปู่
ค่ะ
อันเนี้ย ใครชอบก็ติดตามถ้าไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน
ค่ะอาจารย์
อยู่ที่ดวงอยู่ที่โชคของใครแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
ค่ะแอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่โทรมาแบ่งปันแนวทางให้กับสมาชิกช่องละออง
ครับ
channel นะคะอาจารย์
ครับผมครับผมขอให้รวยๆปังๆอะไรวันที่17นะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
แล้ววันที่15จะปล่อยให้หางเดียวเม็ดเดียวข้างบน
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะตามต่อค่ะอาจารย์วันที่15เนาะ
ครับผมครับผมวันที่ 15ที่15 ประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ประมาณเที่ยง14
ค่ะ ค่ะ
นาทีอ่ะ วันที่ 15
อ๋อ ค่ะอาจารย์
ผมขอให้รวยๆเฮงๆปังปีพ.ศ.
ขอบ
2565เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกัน
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์
ขอให้รวย เลยขอให้รวยยกช่องเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
FC รวยทุกคนเนี่ย ปี65อันเนี้ย เด้อสมความมุ่งมั่นปรารถนาก็แล้วกันอันไหนเรา
ค่ะ
channel ทุกคนเนี่ย
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์
FC เนี่ย ผมครับผมเดี๋ยววันที่15จะเจอกันนะครับวันที่ 15 ประมาณ
ค่ะค่ะอาจารย์
เที่ยง14 นาทีเราให้สัมภาษณ์วันที่15
อ๋อค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ค่ะ